ถานที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศแล้วนะครับ ยังได้นำสถานที่แหล่งท่องเที่ยวนั้น ไปกระจายสู่สมาชิกเพื่อไปสู่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่า เมืองไทยของเรานั้นมีสิ่งสวยงามอันมากมาย และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้มีการคุยกับทางสมาชิกชมรมหลายท่าน มีความปลาบปลื้มปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ทราบว่า นอกจากจะ ทำในสิ่งที่ชอบ เรายังช่วยกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับเห็นความรักสามัคคีของพวกเราสมาชิกทั้งหมดแล้ว ก็ต้องขอชื่นชมยินดี และก็เชื่อมั่นว่า ชมรมของเราอย่างนี้นะครับจะอยู่มั่นสถาพรและมาเป็นประโยชน์เพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคน ท่านนายกชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับกับท่านพูนผลอัศวเหม ได้ฝากความระลึกมาถึงพวกเราทุกคน และก็ขอแจ้งให้พวกเราได้ทราบว่า ยี่สิบสาม กุมภา ขอเชิญมาพบปะสังสรรค์เช่นเดียวกันณ บริเวณถนนท้ายบ้านนะครับตรงข้ามกับปั๊ม บี พี ให้พวกเราไปร่วมสนุกแสดงความพลังแสดงความสามัคคีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วผมขอเปิดงานและขอให้พวกเราได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านปิตุชาติไตรสุรัตน์นะครับท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ต้นไม้บังไม้บัง ไม่เนี่ยต้นไม้บัง
เอ่อพี่ตรงนู้นพี่ซาวครับมีเพลงสดุดีมหาราชาไหมครับ มีไหมครับ ที่มิกที่มิกมีมีเพลงสดุดีมหาราชาไหมโอเคไม่เป็นไรครับ
ลองนะครับลองครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสิบเอ็ดปีปากน้ำหน่อยครับ โอ้ชัดเจนนะครับอ้าวเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกราบเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านเชิดพันธ์ณสงขลานะครับท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นะครับเดี๋ยวให้ท่านเชิดพันธ์กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ
หนุ่มเลย
ท่าน
อ่ะ
ท่านประธานในพิธีเปิดงานท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการ พี่ๆเพื่อนๆชาวไบเกอร์ ที่รักทุกคนครับ ทาง หนุ่มปากน้ำ อยากให้ผมพูดกับพวกเราสักเล็กน้อย ก็ ไม่รบกวนเวลาพวกเรามากก็อยากจะเรียนว่า เป็นคืนที่ ผมเห็นแล้วปลื้มใจ นะครับกับหนุ่มปากน้ำที่จัดงานครบรอบ สิบเอ็ด ปี ของปากน้ำไรเดอร์แล้วก็มีพี่น้อง ไบเกอร์ของเรา มากันอย่างมากมายนะครับผม นั่งมองอยู่ตอนเย็นที่มาเนี่ยนะครับก็ยังคิดอยู่ ว่า โต๊ะเก้าอี้จะพอไหมและสุดท้ายก็อย่างนั้นจริงๆคือไม่พอ <laughs> คือไม่พออันนี้เนี่ย ปีที่สิบสองเนี่ยเข้าใจว่า หนุ่มปากน้ำคงจะต้องไปรบกวนท่านรองนายกว่า ขอขยายพื้นที่ <laughs> ขยายพื้นที่อันนี้เนี่ย มันชัดเจนครับว่า สิบเอ็ด ปีของปากน้ำไรเดอร์ที่ตั้งขึ้นมานั้นเนี่ยนะครับ มีเพื่อนฝูงมากมาย การที่เราจะมีเพื่อนฝูงมากันอย่างมากมายตั้งแต่ ทางใต้จนกระทั่งถึงทางเหนือ อย่างนี้นั้นเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ามาเพื่อที่จะขี่รถมากินมาเล่นเฉยๆนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันหมายถึงการที่มาด้วยความรักความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับ และที่ ผมอยากจะพูดว่า พวกเราชาวไบเกอร์นั้นมีอุดมการณ์นะครับในการที่ขับขี่รถก็ อยากที่จะให้พวกเรารักษา สิ่งดีๆนี้ไว้ตลอดไปไปที่ไหนนะครับเราก็ไปสร้าง ให้พื้นที่นั้นเขามีความรู้สึกดีๆกับชาวไบเกอร์ไม่ใช่ไปแล้วทำให้เขา ลำบากใจ แต่ไปแล้วเราต้องเอาสิ่งดีๆไปให้เขาเราไปอยู่ไปกินไปใช้จ่ายแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไปสร้างหรือไปทำสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์ในแต่ละที่นั้นด้วยและที่สำคัญในระหว่างการขับขี่ก็ขอฝากพวกเราว่าอย่าลืมครับขับขี่อย่างมีวินัยมีน้ำใจให้กับเพื่อนที่ร่วมถนนกับเราด้วยครับก็ขออนุญาตนิดหนึ่งว่า ปีใหม่ นะครับเพิ่งจะพ้นมาไม่กี่วันนี้ก็ขออนุญาตที่จะถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ จงโปรดดลบันดาลประทานพรให้พวกเราทุกคนนะครับมีความสุขสดชื่นสมหวังในปีใหม่ และก็ที่ สำคัญนะครับเรามีพ่อหลวงขอให้เราทำดีเพื่อพ่อหลวงของเรานะครับและก็สุดท้ายขอให้ทุกท่านเสร็จงานแล้วเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านเชิดพันธ์ ณ สงขลานะครับ ก็ตัวนี้ท่านได้มาเดินทางกับพวกเรานะครับหลายๆงานอ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการร่วมทำบุญด้วยนะครับ